วันนี้พามาชมคอนโดดีไซน์ใหม่ หนึ่งเดียวในรามคำแหง พร้อมเข้าอยู่ โครงการ Origin Plug and Play Ramkhamhaeng Triple Station ทำเลดีใกล้รถไฟฟ้า สาม สาย สีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล คอนโดนี้ private มาก เพราะมีเพียง สี่ร้อยแปดสิบสอง ยูนิต ส่วนกลางครบครันบนชั้น ยี่สิบสอง มีสระว่ายน้ำลอยฟ้า ข้างสระว่ายน้ำจะมี Rooftop Garden สามารถเดินจ็อกกิ้งได้สบายๆ บนชั้นเดียวกันยังมีห้องเล่นเกม Sky Bar and Business Lounge สามารถมานั่งทำงานที่นี่ได้ ขึ้นมาที่ชั้น ยี่สิบสาม มี Sky Gym เครื่องเล่นครบครัน ออกกำลังกายไปพร้อมชมวิวไป ส่วนห้องนี้เป็น Multi-Purpose ใหญ่กว้างขวาง สามารถมาไลฟ์สดที่ห้องนี้ได้ด้วย ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่สุดๆ ยังไม่หมดนะที่ชั้นหนึ่งยังมี Co-working Space และ Meeting Room โครงการนี้ทุกห้องจะเป็นห้องเพดานสูง สี่จุดสอง เมตร ทำให้ห้องนั่งเล่นดูโปร่งโล่ง พื้นที่ด้านล่างมีขนาด ยี่สิบสอง ตารางเมตร แบ่งสัดส่วนอย่างลงตัว มีโซนไว้นั่งเล่นหรือเอาไว้รับแขกได้ และมีมุมตรงนี้สามารถทำเป็นโซนนั่งทำงานหรือว่านั่งเล่นเกมก็ได้ ขึ้นมาด้านบนจะเป็นโซนของห้องนอน มีพื้นที่วางเตียง ห้า ฟุต ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งได้ ห้องน้ำมาพร้อม hand shower และเครื่องทำน้ำอุ่น แยกโซนเปียกแห้ง ห้องครัว built-in มาให้แล้ว มีประตูกระจกกั้นไม่ให้กลิ่นออกไปห้องอื่นๆด้วย มีโซนรับประทานอาหารสามารถวางโต๊ะทานข้าวพร้อมเก้าอี้ สอง ตัว คอนโดเพดานสูงมาพร้อมราคาสุดคุ้ม สองจุดหกเก้า ล้านบาท ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ เก้าพัน บาทเท่านั้น ได้ห้องแต่งครบพร้อมอยู่ พร้อมเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า เข้าชมโครงการได้ทุกวันตั้งแต่ สิบ โมงถึง สอง ทุ่ม อยากอยู่คอนโดที่เหมือนอยู่บ้านต้องที่นี่เลย Origin Plug and Play Ramkhamhaeng